สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ Mua Mark จะพาทุกคนนะครับ ไปที่เขาค้อนะครับ และร้านขาหมูที่ Mua Mark อยากไปดูนั่นก็คือร้านโรงเตี๊ยมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Mua Mark เนี่ยไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับ ดังนั้นครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ และแน่นอนว่าจะต้องมาทาน signature ของที่นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางเข้าไปเลย สไตล์การตกแต่งร้านนะครับ เป็นสไตล์จีนแต๊ๆเลยนะครับ ช่วงนี้จังหวะนี้ที่ Mua Mark มาเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนนะครับ เรามาเช้านะครับ เพราะเราต้องการกินอาหารเช้าที่นี่นะครับ เราจะจัดเต็มกับที่นี่เลยทีเดียวนะครับ ได้ข่าวว่าเขามีเมนูอร่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเราต้องเลือกทำเลก่อน เพราะอาหารที่ดีต้องมีวิว เขาเรียกว่ากินบรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศเป็นเขานะ เย็นด้วย ช่วงนี้โมมาร์กมาอากาศเย็นนะครับกำลังดีไม่ต้องพึ่งแอร์เลยนะครับ open นะครับดูจากเมนูก่อนเลยนะครับ นี่ไม่รู้ว่าดูไปนะครับกูสั่งแล้ว <laughs> สั่งเป็น หน้าแรกก็ใช่เลยครับ ขาหมูครับผม แต่ไม่ได้มีแค่ขาหมูนะครับ อันนี้มีเมนูหลายอันนะฮะปลากระพงแบบแปดเซียนก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยผัดฉาปลาเก๋าอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ แต่โมมาร์กมากันแค่2คน งั้นเอาแค่ขาหมู signature ของที่นี่ก็พอแล้วนะครับ มาพร้อมกับมันโถนะครับทั้ง 3 ชิ้นนะครับ อันนี้คือบอกตรงว่า 2 คนนี้อิ่มมากครับ คือซัดเรียบเลยฮะ ที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ก็คือถ้าเราดูจากขาหมูแล้วเนี่ยโอ้โหเขาบอกเลยครับว่าหนังนิ่มมากนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ย แบบเขาเรียกว่าเวลาตัดปุ๊บเนี่ยคือหลุดออกมาเลยนะครับหลุดจากกระดูกเลย นั่นคือมันนิ่มจริงๆ แล้วก็เวลากินนะครับ เราฉีกมันโถมาปุ๊บเราชุบนะครับ น้ำของขาหมูจะมีออกเค็มหวานนิดๆนะ โอ้บอกตรงว่าเข้าปากแล้ว มันใช่ มันใช่ ไม่อยากจะถ่ายดูปากนะครับผมตอนนี้ปากคือไม่มีอะไรจะแบบไม่มีอะไรพูดแล้วตอนนี้กินอยู่ <laughs> อุ้ยมัน เค็มแล้วก็นิ่มมากนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับที่โมมาร์กไปไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ นั่นก็คือตั๊กม๊อครับ แต่ว่าตรงตั๊กม๊อนะครับเนี่ยมันอยู่คนละที่กันนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่บนเขานะครับ คือวิวสวยมากนะครับ บอกเลยว่าวิวเนี่ยหลักล้านเลยนะ เพราะว่าในช่วงบางช่วงที่มั่วมาร์กไปเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูฝนมันมีหมอกขาวๆครับ แล้วร้านเนี่ยเขาแต่งในสไตล์แบบโทนเดียวกันนะคือโทนสไตล์จีนนะครับ ตั๊กม๊อที่เนี่ยก็เลยเป็นที่ที่โด่งดังมากครับ เกี่ยวเรื่องของการมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆนะครับ นั่นก็คือที่ริมระเบียงนะครับ ที่เราจะมองเห็นทิวทัศน์ของขุนเขานะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่เรียกว่าถ้าฝนตกพรำๆเนี่ยจุดนี้น่ะจะเป็นจุดที่เรากินกาแฟร้อนนะครับ หรือเครื่องดื่มร้อนๆเนี่ยแล้วจะบรรยากาศมันจะขับความรู้สึกฟินๆของเราออกมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครที่มาเขาค้อนะครับ จะต้องไม่พลาดนะครับในการเดินทางขึ้นมาที่จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ คือตั๊กม๊อนะครับ และบรรยากาศมาเสพบรรยากาศนะครับ มาเสพหมอก หรือแม้กระทั่งฝนโปรยปลายเล็ก ๆ นะครับ บอกเลยครับว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย แล้วถ้าเกิดบอกว่าดูจบแล้วยังไม่อยากมาเนี่ยโมมักไม่เชื่ออย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มัวมานะครับ และพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ